เอาละครับผมสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง vampireblood นะครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการเจาะลึกของแต่งปืนในเกมนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับที่เก็บเสียงกันนะครับที่เก็บเสียงในเกมนี้มีอยู่2ประเภทด้วยกันนั่นคือที่เก็บเสียงเบาและหนักนะครับสำหรับที่เก็บเสียงเบามันจะมีอยู่2ชนิดนะครับคือแบบ RUP หรือแบบ 6KU นะครับและสำหรับที่เก็บเสียงหนักครับก็จะมีอยู่2ประเภทเหมือนกันนะครับก็คือมี PB และมี Type 4นะครับสำหรับที่เก็บเสียงทุกประเภทครับมันก็จะมีผลให้ลดความแรงของกระสุนแล้วก็ระยะของมันโดยยิ่งหนักเท่าไหร่มันจะยิ่งลดเท่านั้นนะครับสำหรับที่เก็บเสียงเบาก็จะลด damage ไปประมาณ 5 และสำหรับที่เก็บเสียงแบบหนักมันก็จะลดไปถึงประมาณ 10 ด้วยกันนะครับซึ่งหมายความว่าใน1แม็กต้องใช้กระสุนเยอะขึ้นในการที่จะสังหารอีกฝ่ายนะครับคือจากที่ผมได้ลองมาด้วยปืน MP9 อะครับแล้วก็ที่ใช้ที่เก็บเสียงแบบเบาแล้วก็กับปืน M5A3 ครับที่เก็บเสียงแบบหนักผลคือถ้าสำหรับที่เก็บเสียงแบบเบาครับจะใช้กระสุนเพิ่มประมาณ 1 นัดเพื่อฆ่าอีกฝ่ายนะครับแล้วถ้าเกิดแบบที่เก็บเสียงแบบหนักก็จะใช้ประมาณ 2 นัดเราก็ไล่ข้อเสียไปแล้วนะครับเราไปดูข้อดีกันดีกว่านะครับสำหรับที่เก็บเสียงครับข้อดีของมันก็คือมันจะลดเสียงเวลายิงและเวลาเรายิงอีกฝ่ายจะไม่เห็นเราใน minimap นะครับแต่สำหรับในส่วนที่เวลาเรายิงอีกฝ่ายจะไม่เห็นเราใน minimap นั้นนะจริงๆมันก็ไม่เชิงหรอกครับเพราะจากที่ผมได้ลองมาซึ่งน่าจะเป็นแค่ที่เก็บเสียงแบบเบาเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเรายิงระยะประมาณ 20 เมตรอีกฝ่ายจะยังเห็นเราอยู่อีกทั้งถ้าเกิดเห็นอีกฝ่ายเห็นเราในเกมครับใน minimap ก็ยังจะโชว์อยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับ 20 เมตรนั้นนะคือจะไม่ว่าจะอยู่บนอยู่ล่างอ่ะก็ขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าเรายิงนอกระยะ 20 เมตรอ่ะอีกฝ่ายจะไม่เห็นเรานะครับแต่ถ้าเกิดไม่อยากให้อีกฝ่ายเห็นเราเลยผมว่างั้นก็ต้องใช้ที่เก็บเสียงแบบหนักอาจจะดีกว่านะครับ โดยสิ่งที่แตกต่างกันนะครับระหว่างเบาและหนักก็มีแค่ damage แล้วก็การโดนเห็น ใน minimap เท่านั้นนะครับแรงดีดของปืนหรือความเร็วของกระสุนทุกอย่างเหมือนเดิมหมดครับสำหรับที่เก็บเสียงแบบหนักครับซึ่งเหมือนกับปากกระบอกปืน CKU และ WAP มันก็ไม่มีอะไรต่างกันเลยนะครับต่างกันเพียงแค่ขนาดของ skin แล้วก็ไซส์ของตัว ที่เก็บเสียงเท่านั้นครับ PB และ Type 4 ก็เหมือนกันนะครับแต่ก็มีเพียงแค่ปืนเดียวเท่านั้นนะครับที่ได้ buff พิเศษถ้าใครที่เก็บเสียงแบบหนักอะครับนั่นคือ MP9 คือมันจะได้ความแม่นยำเพิ่มขึ้นบวก5นะครับจากการที่ใส่ที่เก็บเสียงแบบหนักครับซึ่งต่างจากปืนอื่นที่มันไม่มีบวกนะครับแล้วก็สำหรับปืนอื่นนะครับระยะการดีดแล้วก็ ความเร็วของกระสุนอะไรต่างๆก็เหมือนกันปกติหมดเลยนะครับแล้วเอาอย่างนี้เราควรใช้อันไหนในสถานการณ์ไหนดีแหละผมว่าถ้าเกิดปืนของทุกคนใช้ที่เก็บเสียงแบบหนักได้คุณจะใส่เพราะว่าเกมนี้มันมีหลายอย่างเลยที่จะ spot ตำแหน่งทุกคนเวลาเรายิงครับแล้วก็ส่วนถ้าเกิดที่เก็บเสียงแบบเบาคือมันก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ติดใจเวลายิงอีกฝ่ายระยะใกล้แล้วก็แต่อีกฝ่ายยังเห็นเราใน minimap อยู่ดีก็ใส่เถอะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีปากกระบอกปืนอันอื่นที่มันเหมาะกับทุกคนมากกว่าผมว่าในนั้นใช้อันนั้นดีกว่านะครับไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ที่เก็บเสียงแบบเบาเท่าไหร่ครับเอาล่ะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ยังดูอยู่แล้วก็ยังรับชมอยู่จนถึงตอนนี้ด้วยครับถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปในอนาคตเลยนะครับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ